การแข่งขันฟุตบอลหญิงซีเกมนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติกัมพูชาที่สนามสมาร์ท RSN Stadium เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมก่อนหน้านี้ต่างเก็บชัยชนะทั้ง 2 เกมมี 6 คะแนนเต็มทำให้ผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้ว ดังนั้นนัดนี้จึงเป็นการตัดสินว่าทีมใครจะเป็นแชมป์กลุ่ม โดยครึ่งแรกแข้งสาวไทยเป็นฝ่ายครองเกมบุกได้มากกว่า จนนาทีที่ 23 ก็มาได้ประตูขึ้นนำจากลูกเตะมุมที่เล่นสั้นก่อนที่พิชยธิดามโนวังจะเปิดให้ปริชาติทองรองได้มงคนเดียวโล่งๆเข้าไปทำให้ทัพชบาแก้วขึ้นนำ1-0 หลังจากนั้นทีมชาติไทยมาได้ประตูที่ 2 จากจังหวะที่ภัทรนันท์อุปชัยหลุดมาทางขวาก่อนเปิดให้นวลอนงหมื่นศรีได้ชาร์จบอลจ่อๆเข้าไป ทีมชาติไทยนำห่างเป็น2-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ต่อมาในครึ่งหลังทีมสาวไทยยังครองเกมได้เหนือกว่า และมาได้ประตูที่ 3 จากการยิงด้วยซ้ายของจิราพรมงคลดี จบเกมทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชนะกัมพูชาไป3-0 พร้อมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มสำหรับนัดต่อไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติเมียนมารองแชมป์กลุ่ม A ที่สมาร์ท RSN Stadium ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา